สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำกล้วยทอด สูตรนี้แป้งบางกรอบทำง่ายๆนะครับ รสชาติอร่อย เริ่มทำกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เราผสมแป้งก่อนนะครับ เตรียมกระมังมา ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 10 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 7 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา คนของแห้งให้เข้ากันครับ แล้วใส่กะทิกล่องลงไป 10 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปูนใสอีก 10 ช้อนโต๊ะ คนให้แป้งละลายครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วก็พอแล้วครับ ทีนี้ให้เราเตรียมกล้วยน้ำว้ามา 1 หวีครับ ให้เปลือกเหลืองปนเขียวแบบนี้นะครับ จะทอดอร่อยมากๆ สำหรับกล้วยน้ำว้านะครับ 1 ลูกให้เราแบ่งเป็น 3 ชิ้นแบบนี้ครับ แล้วก็นำมาใส่ในแป้งที่เราผสมไว้ สุดท้ายนะครับ ใส่งาขาวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ จะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้ครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ ได้แค่นี้ก็พอแล้วนำไปทอดได้เลยครับ ก่อนที่เราจะทอดกล้วยมาดูเตาใหม่ไฟแรงกว่าเดิมของแจ็คกันครับ แจ็คเปลี่ยนมาใช้เป็นเตาแก๊ส ลักกี้เฟรม รุ่น LBS 942N เป็นเตาแก๊สแบบฝังนะครับ หน้าสแตนเลส แข็งแรงทนทาน ทำความสะอาดง่าย เปลวไฟ 3 ชั้น ไฟแรงสม่ำเสมอ รับประกันถึง 5 ปีเต็ม ใช้ร่วมกับหัวปรับแรงดันต่ำแบบนี้นะครับ และปกติหัวปรับแรงดันควรเปลี่ยนทุก 5 ปี แนะนำเลยครับ เตาแก๊สที่ทุกบ้านควรมีใช้ ลักกี้เฟรม ใช้ดีจริงๆ แจ็ค confirm ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะน้ำมันครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวแจ็คจะทอดใบเตยให้น้ำมันมีกลิ่นหอมก่อน ใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไป 1 กำมือครับ หอมเลย ทอดให้หอมแล้วเดี๋ยวค่อยตักขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะลงกล้วย พอตักใบเตยออกแล้วลงกล้วยได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากล้วยจะสุกเหลืองกรอบ ตอนนี้กล้วยสุกเหลืองกรอบดีแล้วนะครับ ตักขึ้นได้เลย นี่สีสวยมากๆตอนนี้ โอ้โหดูดิ นี่ครับ สีสวยมาก นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ พอช้อนเศษแป้งออกไปหมดแล้วลงกระทะต่อไปได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับทอดให้สุกเหลืองกรอบแล้วก็ตักขึ้นแป้งสูตรนี้สามารถชุบกล้วยได้ทั้งหมด2หวีครึ่งก็ประมาณ50ลูกครับ ทอดเสร็จหมดแล้วนะครับอย่างที่บอกชุบได้ทั้งหมด2หวีครึ่งนี่ครับ หน้าตาน่าทานมากๆแป้งบางกรอบนะครับกล้วยก็กำลังดีอย่าใช้กล้วยสุกเกินไปนะครับเขาจะอมน้ำมัน ชิมครับ เนี่ย ฟินมาก กล้วยกำลังดีเลยครับ อร่อย ผสมแป้งง่ายๆนะครับสูตรนี้นำไปทำกินทำขายได้อร่อยมากวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ